หลังจากนะคะที่ YG ค่ะปล่อยตัวอย่างโปสเตอร์นะคะของน้องลิซ่าออกมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทั่วโลกนะคะต่างก็ตื่นเต้นเนาะยิ่งคนใกล้ชิดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเรียกกันว่านะคะมากันครบค่ะเลยขอพาไปส่องนะคะเหล่าบรรดาเพื่อนๆของน้องลิซ่ากันสักหน่อยนะว่ามีใครกันบ้างนะที่มาร่วมยินดีด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าแฝดลิซ่านะมาก่อนใครเลยนะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนั่นก็คือน้องแชงนั่นเองนะคะตามมาด้วยพี่ซูนะคะที่มาพร้อมกับแคปชั่นนะคะโอ้หลั่นล้าในที่สุดลิซ่าก็มาแล้วอะไรแบบนี้ด้วยค่ะแล้วก็นะคะนอกจากนั้นก็มีเจนนี่เนาะก็ตามมาติดๆค่ะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็เมื่อวานนี้พี่ซูคงจะรู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนลิซ่าจะมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะพอมีคนเข้าไปถามใช่ไหมเธอก็บอกว่า coming soon อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในแทกุกไลน์ก็มีนะคะเห็นสร clc ค่ะก็มาลง IG Story นะคะช่วยลิซ่าโปรโมทด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เพื่อนที่ไทยนะคะก็มาด้วยเหมือนกันค่ะอย่างคุณเตวินนะคะเขาก็มีการเอารูปนะคะ โปสเตอร์ตัวนี้ค่ะไปโพสต์นะคะเป็นคนแรกๆด้วยเหมือนกันค่ะโดยขึ้นแคปชั่นนะคะบอกว่าพร้อม support เสมอนะโดยเจ้าตัวค่ะขออนุญาตนะบอกว่าเอามาลงใน IG นะคะเพราะว่า moment นี้ค่ะจะได้แจ้งเตือนในทุกๆปีเลยทีเดียวนะคะเจ้าตัวค่ะเปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะรอเวลานี้มานานมากแล้วจริงๆค่ะอ่านแล้วก็น้ำตาแทบไหลเลยนะเชื่อแล้วนะคะว่าลิซ่านั้นมีเพื่อนดีจริงๆเลยนะคะแล้วก็เพื่อนแต่ละคนก็คอย support เธอค่ะเชื่อว่าเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่น้องลิซ่าเนอะที่ดีใจนะทุกๆคนนะคะทั่วโลกเนี่ยต่างก็ดีใจพร้อมกันไปกับเธอค่ะคนใกล้ชิดเนี่ยทุกคนนะก็มาช่วยกัน support กันใหญ่เลยนะคะก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะเห็นมีความตื่นเต้นนะเกิดขึ้นนะคะจากเหล่าบรรดาเพื่อนๆของเธอค่ะแอดก็มาอัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า